4 ข้อทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญไม่แก้ปากท้องก่อนครับคำตอบสั้นที่สุดคือเพราะถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญปากท้องแก้ไม่ได้จริงครับและนี่คือเหตุผล 1. รัฐธรรมนูญเท่ากับคู่มือการใช้อำนาจของประเทศครับรัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องนักการเมืองแต่มันคือกติกาว่าใครมีอำนาจตัดสินใจเรื่องเงินเรื่องงบเรื่องชีวิตประชาชนครับถ้ากติกานี้เอื้อให้คนกลุ่มเดิมเอื้อให้ระบบราชการเอื้อให้คนไม่มาจากประชาชนนโยบายปากท้องดีแค่ไหนก็ทำไม่สุดครับ 2. ปากท้องต้องใช้งบแต่รัฐธรรมนูญล็อกงบครับปัญหาปากท้องเช่นค่าแรงต่ำราคาพืชผลตกสวัสดิการไม่พอหนี้ครัวเรือนสูงต้องใช้งบประมาณจำนวนมากแต่รัฐธรรมนูญปัจจุบันให้อำนาจสวที่ประชาชนไม่ได้เลือกให้อำนาจศาลองค์กรอิสระเหนือรัฐบาลทำให้รัฐบาลกลัวถูกฟ้องถูกยุบถูกตีตกรัฐบาลเลยไม่กล้าทำอะไรแรงๆเพื่อคนจนครับ 3. ไม่แก้รัฐธรรมนูญเท่ากับแก้ปากท้องแบบชั่วคราวครับแจกเงินได้ลดแลกแจกแถมได้แต่โครงสร้างค่าจ้างไม่เปลี่ยนโครงสร้างภาษีไม่เปลี่ยนโครงสร้างสวัสดิการไม่เกิดเหมือนให้ยาพาราแต่ไม่ผ่าตัดโรคครับ 4. ประเทศที่ปากท้องดีเขาเริ่มจากกติกาเป็นธรรมครับประเทศที่คนอยู่ดีการเมืองตรวจสอบได้รัฐบาลมาจากประชาชนจริงระบบไม่ล็อกอำนาจไว้ที่คนกลุ่มเล็กเขาไม่ได้เริ่มจากแจกเงินครับเขาเริ่มจากระบบที่ไม่ขวางการแก้ปัญหาครับสรุปแบบพูดให้ชัดแก้รัฐธรรมนูญไม่เท่ากับไม่สนใจปากท้องแก้รัฐธรรมนูญเท่ากับเปิดทางให้แก้ปากท้องได้จริงครับและประโยคนี้จำไว้ให้ขึ้นใจปากท้องแก้ไม่ได้ถ้ากติกายังเอื้อคนเดิมในกลียุคครับปัญหาไม่ใช่คนไม่เก่งแต่เป็นระบบที่ไม่ให้ใครเก่งเพื่อประชาชนครับ